สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ สวัสดีหรือยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสองแม่ลูกนะคะ จะพาไปเก็บกระเทียมป่าค่ะทุกคน ปีนี้เหมือนที่บอกนะคะ พลาดผักมาเยอะมากเลยไม่ได้เก็บหลายอย่างเลยนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บกระเทียมป่ากันดีกว่าค่ะทุกคนไปกันค่ะ ที่เดิมค่ะ ป่าเดิมของเรา เดี๋ยวเดินขึ้นไปนิดนึงค่ะ ดูนี่ค่ะ ดอกไม้ในป่าค่ะโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เหนื่อยค่ะ
น้องเกิดกันอยู่หนึ่งจุ่มนะคะนี่โอ้สวยจังเลย
เหนื่อย
โอ้ยเหนื่อยค่ะคนนั้น
ว้าว
ว้าวโอ้ทุ่งดอกไม้
ห้ามเหยียบ
โอ้
เอาก่อนได้
แดดไม่ออกครึ้มนะคะวันนี้
ลืมเลย
แทนแทนถึงแล้วค่ะทุกคน
แล้วเหรอ
ป่าเดิมของพวกเราค่ะ
โอ๊ยช่วยด้วย
มีใครอยู่หรือเปล่าดูสิมองหาผู้คนโอ้ยเขียวไปหมด ไม่ค่อย
ดอกไหน
นี่ไงเห็นตุมๆไหมลูก
ไหนอะ เห็นตุมๆเหรอ
เก็บแต่ดอกนะ เอาดอกไปดองนะคะ
ไม่มีหนอนใช่ไหม
ไม่มี เก็บเลยลูก ดอกเยอะๆ เอาดอกหนึ่งตรงนู้นมีดอกเยอะ
นี่ค่ะ
ค่ะ เก็บไปเยอะๆก่อนค่ะเอามาใส่ เก็บค่ะทุกคน วันนี้วันหยุดนะคะ เลยได้มีโอกาสออกมาเดิน หาเก็บผัก สามีพาไปทานข้าวนอกบ้านไปเดินเล่นนะคะ แล้วก็เลยแวะมาเก็บ จะเอาไปฝากพี่เบนด้วย
แล้วก็จะไป หาเพื่อนด้วยค่ะ
อือฮะ
หนูนะคะ
จ้าตอนบ่ายเคสเขามีนัดหาเพื่อนนะคะ บ่ายสองต้องรีบเก็บนะลูก
ไปสองค่ะ
บ่ายสองมีนัดไปเล่นบ้านเพื่อนค่ะ เพื่อนสาว
ดูสิคะ เราไม่ค่อยเก็บต่างเท่าไหร่
เออ แบบนั้นนะลูก เอาแบบนั้นนะคะ
มัน ขยับอะค่ะ
อะไรขยับ
ต้นอันนี้ค่ะ
โอ้ยตัวอะไรยังใหญ่เลยนี่
หนอนๆอะ
มันลมพัดลูก
แต่จริงหนูก็รู้ว่าลมพัดจะเริ่มหลอนๆแล้วค่ะ
ไม่ต้องหลอนหลอน
เดี๋ยวอีแล้วค่ะเหมือนชาเขียว
ต้องหลอน อะไรทั้งนั้นนะ
ตอกชาเขียวอะ
อ๋อ
ไม่ค่อยชอบเข้าใจว่าจะเข้าใจ
รีบเก็บเถอะช่วยมาม่าด้วยเถอะ
เราก็หาอยู่ค่ะ
ได้โปรดได้โปรด
แต่โปรดได้โปรดกำลังหาอยู่ค่ะ โอ้อันนี้ทางขึ้นชัดเจนค่ะ
ลงไปทางนี้ดีกว่าค่ะ ไม่รู้จะเอาตรงไหนดีทุกคน
มันไม่ค่อยเหลือ
มาช่วยกันเก็บแน่
หนูก็หาไม่ค่อยเจอ
มาช่วยกันเก็บด้วยจ้า
ที่เก็บอยู่ค่ะ นี่ไง นี่แหละ
ดังปุปุนี่เคสไม่ต้องเข้ามาตรงนี้สิลูกเข้าไปตรงนู้นสิ ที่เยอะแยะหนูไม่ต้องมาหาใกล้มาหรอกลูก
เนี่ยหา
นู้นทางนู้นนะลูกเยอะแยะมอง
ชอบ หาไปไหน
มายุ่มใส่ข่อยอยู่ไป
อยากถ่ายด้วยอ่ะ
อ๋ออยากเข้ากล้องค่ะทุกคนขอโทษด้วย ที่มายุ่มย่าม
นี่ไงคะนี่
ในหัวใจเธอ ตะลิงตะลอง วันนี้ไม่มีแดดเลยค่ะ อากาศครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เมื่อวานฝนตกเนาะ วันนี้แดดยังไม่ออก ถุงเดียวพอ ปีที่แล้วเก็บเป็นแบบกระสอบกระสอบเนาะ ตัดเอาตัดเอานะคะ
ว่า โยนทิ้งเลยค่ะ
แต่เปิ้ลไม่ชอบตัดนะคะ เปิ้ลว่ามันไม่ได้อรรถรส เด็ดแบบนี้สนุกกว่า
ใช่ค่ะ ดอกดังป๊อก
ใช่ มันจะเด็ด
ดังเปี้ย
ดังกรับกรับกรับ
ดูสิคะหนูได้ประมาณเท่านี้แล้ว
เนี่ย จ้าลูก ความสุขมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ
ความสนุกมันอยู่ตรงข้างทาง
<laughs> เขาอยากออกกล้องค่ะ ดูเขาหน่อย เอาอย่าเหยียบนะลูกนะ ข้ามนะ โอ้ดอกตุมๆเยอะเลยนี่ ดาม รุนแรง
แรงแรง
สักกำก็พอนะพี่เบนเนาะ
<laughs>
บอกป้าเบนว่าเอาสักกำก็พอนะคะ ต้องเอาเยอะ
ไม่ต้องเอาเยอะเปลือง
ไม่เปลืองค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่
โอเค
หนูหาไม่เจอจริงๆเหรอลูก
ไม่ค่อยเจอค่ะมันเล็กจน
ดู ก้านขาวๆเลยค่ะ มาปีที่แล้วเอาก้านไปด้วยนะ ก้านมันหวานที่สุดเลย ฝรั่งเขาไม่กินก้านเขากินแต่ใบนะคะทุกคน
หนา เนี่ยไฟ อร่อยยังไงอ่ะ
เปิ้ลอะวันนั้นตัดออกเหลือแต่ก้าน โอ้ยแซ่บ
โอ้ ย
เนี่ยมาจกของมาม่าอีกแล้ว
หนูเก็บไปด้วย เก็บไปก็สนุกเหมือนกันค่ะ
ฝรั่งเขาเอาแต่ก้านเขาก็เลยเลือกเอาแต่ก้านใหญ่ๆเอ้ยใบใหญ่ๆเขากินใบเนาะ เขาเอาไปทำพวก
คนกินใบ
สลัด อะไรนะพวก
<laughs>
ซอสสปาเกตตี้อะไรเงี้ยค่ะทุกคน
หาช่วยเก็บหาช่วยเก็บคนช่วยเก็บ ตามด้วย
นี่
<laughs>
ตุมๆเยอะเลยค่ะ ดอกมัน
ว้า ว้า
อร่อยนะคะ สิ่งที่ทำกินนะคะ เปิ้ลกินดิบนะคะ แล้วก็ผัดน้ำมันหอย สุดยอด ผัดน้ำมันหอยนี่หวานอร่อย
มาดูสิคะ
จ้า ใบใหญ่เลยลูก
ใบใหญ่มากเลย
อ่ะดูก่อนค่ะ ใบใหญ่ค่ะ
ใหญ่ที่สุดเลย
เสียงดังในป่าคนเนี้ย ดังที่สุดในป่าเลย
ไม่ดังค่ะ นี่ไง
โอ้โห
ใบหนึ่งแหละ
ดูดอก เก็บดอกให้มาม่าสิลูก
ค่ะ
ใบงามๆก็ไม่เอา
ดอกมันหายาก
ต้องใส่ทางเดียวกันนะผักอ่ะ มาขี้เกียจแยก
ไม่ต้องแยกก็ได้ค่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยว
เวลาล้างไม่ได้ล้างง่ายๆอะลูก
โอเคค่ะ หาไม่เจอแล้วค่ะ
หาไม่เจออะไร โอ้ย มาดามเอ้ย
ทำไมผิดตรงไหนอะผิดตรงไหนอะ เจอละอันนึง
เร็วเก็บไม่เสร็จไม่ได้ไปหาเพื่อนเด้อ
อะไรอะไรน้องเป็ดตรงไหนอ่ะ
ผิดตรงที่ไม่หาดอกให้ม้านี่ไง
น้องหาดอกหนึ่งเสร็จแล้ว
โอ้ยดอกเดียวเอง ก้มตั้งนาน โอ้ยิ่งลงไปยิ่งใหญ่นี่ โอ้
ดอกที่สองอ้าวเจอแล้ว
กินยังไงจะหมดปีที่แล้วก็มาปีนี้ก็มานะคะ มา ปีนี้ก็มา มาทุกปี เก็บเอาแต่พอกินนะคะเขาจะได้ เกิดขึ้นมาให้เรากินอีกทุกปีนะคะไม่ใช่ ถอนรากถอนโคนไปหมดอย่างนี้เนาะฝรั่งเขาตัดเอาไปปุ๊บ มันก็เกิดมาอีก เป็นการช่วยดูแลธรรมชาติเนาะ เก็บกินบ้างอะไรบ้าง เออ ปีนี้ไม่ได้พาลูกสาวฝรั่งมาเก็บเลย ปีที่แล้วพา พี่ลีมาเก็บด้วยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
พี่ลีกับป๊าป๊าปีนี้ป๊าป๊าก็ป่วย
ใช่ค่ะ เก็บมาเป็นพวงเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ใหญ่ รอยมีคนมาตัดไป เพื่อนเราหรือเปล่า
ไม่ใช่เพื่อนเรา
ได้เยอะยังลูก
หาก็ยากหน่อย
หายากอะไรเนาะเด็ดตรงไหนก็เจอหายากว่าซ่าน โอ้ย ลูกอีสัน นี่ค่ะมานั่งจุ่มไหนก็เจอดอก ถ้าเก็บแต่ดอกในวันนี้มา ได้เยอะแล้วดอกก็ผัดหวาน
ผัดหวานอะไรอะค่ะ
หวานเจี๊ยบเจี๊ยบ ก่อนี้ใหญ่
เก็บมาได้แค่ 4 ต้นเองอะค่ะ
โอ้ย ค่ะ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเย็นๆ ป๊ารออยู่ข้างล่าง
ครับป๋า ถ้าเวลาลงบนฟีดนะคะระวังเรื่องด้วย นี่ นี่ค่ะ
ถือกล้องแล้ว เก็บไม่ถนัดค่ะทุกคน
เก็บไม่ค่อยถนัดเลย
ได้เก็บสองมือ รอพึ่งลูกนี่ <laughs> น่าจะบ่ได้กิน
ไม่ระวังหนอนนะคะ
ไม่ต้องระวังค่ะลูก หนอนเขาไม่ได้ทำอะไรเรา แต่หนูอย่าเหยียบผักของมาม่านะ
ทำนะคะ ทำเถอะค่ะไม่ชอบให้มันขึ้นแขนเลย
ไม่มาขึ้นค่ะเอาขาออกดิเหยียบแต่ต้นใหญ่ๆของมาม่าดูค่ะอวบๆทั้งนั้นเลย
มีทุกใบต้นใหญ่ๆมีทุกอันไม่ต้องมาเก็บตรงนี้ก็ได้ค่ะ
โอ้แถวนี้ ไปค่ะไปเก็บดอกมาไป
เยี่ยมมากเลย
ดูค่ะโอ้โห สามีเปิ้ลเขาอยู่บ้านทุกวันแล้วเขาเบื่อนะคะทุกคน พอเปิ้ลหยุดปุ๊บ
นี่อะคะ
ชวนเลาะเลยค่ะ ชวนออกข้างนอกไปหาเดินเล่นไปหาที่กินอาหารเที่ยงข้างนอก เอารถบ้านออกนะคะ ไอเรานะทำงานทุกวันเนาะก็อยากจะอยู่บ้านบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เบื่ออยากจะไปข้างนอก
หนูเบื่อ
หนูไปโรงเรียนหนูวันนี้อุตส่าห์ให้หยุดโรงเรียน1 วัน
มดขึ้น เห็นไหมมันอันตรายตรงนี้แหละค่ะ
อันตรายเลยพูดอะไรกลัวมดกลัวหนอน
อยากเบียนตัวใหญ่
โอ้แค่จุ่มนี้ก็อิ่มแล้วแหละ
อะไรเปื้อนนะคะ อะไรเปื้อนอะ
ไหนไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยไปเช็ดก็ได้
อะไรอะ มดขี้ใส่เหรอ งงจังตอนแรกไม่เคย
ก่อนจะขึ้นมาสามีบอกว่าเอานิดเดียวเอานิดเดียว
นิดเดียวยังไงคะ
หนูอย่าเหยียบผักออกมาสิคะ
มีตั้งเยอะค่ะ
มีตั้งเยอะแต่ห้ามเหยียบ เดินหลบๆเดินตรงที่เราเคยเก็บแล้วอย่างเงี้ย ไม่เฮอนะ โอ้กลุ่มนี้ใบใหญ่
ไม่มีอะไรใช่ไหม ไปตรงโน้นดีกว่า
หรือไม่อาจจะไม่มาเก็บ ไปเดินล้มอะไรตรงนั้นอีก
ตรงนี้
เพราะว่าน่าจะไม่มีเวลาอาทิตย์หน้าก็ทำงานตั้งหลายวันค่ะ ก็ขี้เกียจมาเนาะ ก็เก็บไป เอาไว้กินได้หลายวันนะคะล้างแล้วก็ ห่อหนังสือพิมพ์ไว้แช่ตู้เย็นเนาะ ก็อยู่ได้หลายวันนะคะเย็น ให้มันมีน้ำแบบหล่อเลี้ยงมันอะ มันก็จะอยู่ได้ อันนี้ก็กอใหญ่
นี่ไงตรงนี้
หลับตา หลับตาดึง คนนั้นไปถึงทั่วนู้นแล้วเหรอลูก
แค่3 อันเองอะ
วิธีสังเกตสำหรับมือใหม่นะคะ เอาใบนะคะ ขยี้แล้วก็ดมดูกลิ่นจะเหมือนกระเทียมค่ะ 100% ค่ะเพราะว่ามันจะมีแฝดที่เป็นพิษนะคะกินแล้วเสียชีวิตนะคะอันนั้นนะคะต้นเหมือนกันค่ะแต่ว่า กลิ่นเขาจะไม่มีกลิ่นนะคะอันนั้นนะคะ เนี่ยลักษณะคล้ายๆกันค่ะแต่อันนั้นคือกินแล้วไม่รอดนะคะ ฉะนั้นคนมือใหม่ต้องดูด้วยนะคะไม่ใช่ว่าลักษณะเหมือนแล้วใช่นะคะ
ใช่ไหม
เสียงรถ ทางนี้ยิ่งใหญ่ โอ้ ใบหนึ่ง วันนี้โดนขี้นก
ผักมันคิว อ้าแหละแหละ แหละแหละแหละลงไม่ได้หรอก จะลงยังไง เดี๋ยวจะไหนนะคะ
มาต่อค่ะ
บ๊ายบาย
เสร็จแล้วค่ะทุกคนได้ เอาถุงแค่นี้พอค่ะ ไปแบ่งพี่เบนนิดนึง เดี๋ยวหมดเราค่อยมาเก็บใหม่ค่ะข้างล่างเยอะแยะเลย คลิปนี้ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบายคนสวยด้วย
บ๊ายบาย